เราต้องเอาใจช่วยพี่ๆกู้ภัยและเอาใจช่วยเจ้าน้องกระรอกน้อยตัวนี้ค่ะเพราะว่าคาดว่ามันน่าจะถูกไฟช็อต
อืม เหรอ
ตกลงมา
ลืมตาแล้วนะ ได้แล้วเอาไปนอนที่ นั่นน่ะที่สะอาดสะอาด ติ๊ก
เฮ้ย
โอ้ยน้องหายใจน้องหายใจแล้ว
เฮ้ย โอ้โหนี่
นี่คุณดูนะนี่คือปั๊มหัวใจนะ
เหรอใช่
ใช่นี่คือการปั๊มหัวใจนะคะปรบมือดังๆเลยอ่ะเป็นวินาทีแบบลุ้นนะเราเองยังลุ้นระทึกเลยค่ะคือสองเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขากำลังช่วยชีวิตเจ้ากระรอกน้อยจนฟื้นขึ้นมาคุณผู้ใช้
ครับ
Facebook ค่ะชื่อว่าคุณจี๊ดการยางยางซิ่งนะคะเขาโพสต์เรื่องราวน่าประทับใจนี้เขาบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันโอ้โหชื่นชมในน้ำใจของพี่กู้ภัยมากเลย นายสิทธิชัยรักไพรบุญหรือและก็นายชัยวิวัฒน์ทองมูลนะคะคุณพี่สองคนนี้
กระรอกใช่ไหม ครับผมเรื่องกระรอกครับ กระรอกก็เมื่อตอนประมาณ9 โมงกว่าก็
เขาเป็นสองเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสระบุรีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนที่เขานั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ซอยวัดดาวเสด็จเนี่ยค่ะอยู่ที่ตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเขาได้ยินเสียงลูกสาวเจ้าของร้านร้องออกมาว่าไฟช็อต
มีกระรอกหล่นมา เด็ก เด็กเห็นก็เลยเรียก ให้มาดูครับ
ไฟช็อตกระรอกตกลงมาจากเสาไฟ
ครับ โอ้โฮ ครับ
พวกพี่ๆได้ยินนะคุณลุกเลยอ่ะเดินไปดูเลยค่ะแล้วก็ไปเห็นเจ้ากระรอกอ่ะนอนหงายตัวแข็ง
อืม
คล้ายๆจะสิ้นใจเลยค่ะพี่เขาสองคนก็เลยทำการช่วยเหลือโดยใช้นิ้วอ่ะ ปั๊มเข้าไปคล้ายๆกับปั๊มหัวใจแบบที่เราเห็นน่ะ
เออนี่นวดๆกดๆ ครับ
เหมือนทำการ CPR ค่ะปั๊มหัวใจ
ใช่ครับ
ปั๊มหัวใจเจ้ากระรอกน้อยเป็นการกระตุ้นให้หัวใจน้องอ่ะทำงานส่วนเพื่อนพี่กู้ภัยอีกคนหนึ่งอ่ะเขาใช้มือช่วยดึงขานะขาหน้าทั้งสองข้างแล้วก็ทำอะไรคุณเป่าปากคุณดูเห็นไหมเห็นไหม่
โอ้นีๆๆๆ
เมื่อกี้ เราอาจจะไม่รู้ว่าพี่เขาทำอะไรเขาเป่าปากด้วยนะคะคุณ
โอ้พอเป่าปุ๊บฟื้นเลย
ใช่ค่ะคุณดูสิน้องหายใจเห็นไหม
นี่หายใจแล้ว
หายใจแล้วคุณโอ้โหสุดยอดน้องค่อยๆแบบหัวใจเต้นเต้นเต้นแล้วก็ลืมตาฟื้นขึ้นมา
เออ
หลังจากนั้นเขาก็พาไปส่งใส่ในกรงให้ไปนอนพักฟื้นนะคะ
ครับ
อยู่ในร้านเนี่ยก็คือเอาไปรักษาก่อน
นี่ เออ
นะให้หายดีก่อนแล้วเดี๋ยวจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
ครับ
คือก่อนหน้านี้เราเห็นอีกหนึ่งข่าวที่เราเคยนำเสนอก็คือ ช่วยชีวิตปั๊มหัวใจจิ้งจก
จิ้งจก
ปั๊มหัวใจจิ้งจก แล้วเนี่ยปั๊มหัวใจให้กับกระรอก
เออ
แล้วที่ฉันไปเจอในโซเชียลอ่ะปั๊มหัวใจให้แย้
ก็มี
จริงแปลว่ามันสามารถใช้ได้
เออ
แล้วก็ที่เอาแมงสาบไปรักษาที่
เออที่ขามันหักอะ
โรงพยาบาลสัตว์อ่ะที่มันหงาย
เออเออ
แอ่งอ่ะ มัน โห เอาจริงๆนะคุณผู้ชมคนเราอ่ะจิตใจดีนะ
<chuckles> อ้าว เออใช่ไหม
เราแบบช่วยเหลือสัตว์ร่วมโลกไม่ว่าเขาจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือแบบบางคนอาจจะมองว่าสัตว์ตัวน้อยๆไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยชื่นชมน้ำใจปรบมือให้พี่ๆนะ
เออ อืม เรื่องของน้ำใจครับเอามาให้ดูกันแบบนี้เป็นการชื่นชมกันนะจ๊ะ